ชมกันต่อเลยค่ะบนเวทีเสียนยาวแดง6สีเอี่ยวน้ำเงิน 63,400 ไปกับ
มาดูบนเวทีครับ ยกที่3ครับ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังเยียวยังเยียว
โอ้ยพยายามพยายาม โอ้ย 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 โอ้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 
อะไรอีกเยียว
พยายาม พยายาม
เราฟื้นแล้วเราฟื้นแล้ว
โอ้ย เอา โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับมันเป็นไปได้หมดนะคุณจอยนะมวยไทยนะไม่ว่าจะ
ไม่แน่ไม่แน่
ดาวรุ่งหรือว่าย้อนยุคครับแม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะมวยไทยมวยไทยมวยไทยครับ โอ้โห ดาวรุ่งบอเทคโนหลวงปู่สวงครับโอ้ยโอ้ย หมอ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพยายาม
โอ้หัวจิตหัวใจหัวจิตหัวใจ โอ้ยผู้เยเตียวิสุทธิ์คำก่อนกับมาตัวนั้น พี่น้องต้องฟังพี่โบนครับต้อนรับด้วย
เอา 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 โอ้ย โอ้ยพอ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 พ้อ
โอ ค่ะ
โอ้ย
อ้าว save save save
จอยเดี๋ยวโฆษกขออนุญาตเอาเงินเดิมพันขึ้นไปบนเวทีก่อน
ครับ
แล้วก็ซองผ้าป่าแจกของจริงครับแจกซองผ้าป่าของจริง
6 4เอียวพ่นพ่น
โอ้โห นี่
เอาขอโทษขออภัยกันนะคะ
ชูมือไปที่6 4 เอียวลูกบ้านม่วงครับโอ้โห ครูนิด
ยินดีด้วยนะคะ
เอา
ไม่เป็นไรให้กำลังใจเซียนยาวเรา
ครับ
สร้างสีสัน 63,400 คู่นี้ แล้วก็คู่ต่อไปเตรียมนิยา
ครับ